สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันเช่นเคยกับผมนะครับวันนี้เราอยู่บน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2146 ซึ่งเป็นทางหลวงแผ่นดินนะครับที่เชื่อมระหว่าง อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นกับ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือ เขาเรียกว่าจุดชมวิวช่องเขาขาดนะครับ ซึ่งจุดชมวิวตรงนี้นะครับจะมองเห็น บริเวณเหนือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เดี๋ยว วิวเขื่อนจะเป็นยังไงนะครับผมจะพาเพื่อนๆไป ติดตามชมกันนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตนะครับมา ไหว้ ศาลเจ้าปู่นะครับ ซึ่งศาลเจ้าตรงนี้เรียกว่าศาลเจ้าปู่หลุบนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางนะครับ สำหรับบรรยากาศโดยรอบนี้ก็ต้องบอกว่า สวยงามมากเลยนะครับ ถนนตรงที่เราเห็นตรงเมื่อกี้นะครับ จะเป็นถนนช่วงที่ขึ้นมาจาก ตัวอำเภออุบลรัตน์นะครับจะเป็นทางขึ้นเนินมาแล้วก็จะมาหักโค้งอยู่ตรงนี้พอดีนะครับบริเวณจุดชมวิว ซึ่งถือว่าเป็นถนนที่อันตรายอีกเส้นหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ชำนาญทาง ถ้าหากว่าขับรถขึ้นเขามาด้วยความเร็วนะครับโอกาสที่จะหลุดโค้งตรงนี้แล้วก็พุ่งเข้าไป ตกไปยังเขื่อน ก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็พาเพื่อนๆมาชมวิวกัน บริเวณรอบๆ เหนือเขื่อนอุบลรัตน์กันนะครับ วันที่ผมมานี่ก็จะเป็นสงกรานต์นะครับวันที่ 10 อุณหภูมิช่วงนี้ก็อากาศช่วงนี้ก็ถือว่าร้อนมากนะครับแต่ด้านบนนี้ จะมีลมเย็นๆปะทะเราตลอดนะครับ ก็ถือว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้อยู่ในแดด ไม่โดนแดดตรงๆก็ถือว่าเป็นอากาศเย็นนะครับมีลมเย็นพัดตลอด ด้านหน้าของเราก็คือ เป็นเขื่อนอุบลรัตน์ทั้งหมดนะครับปริมาณน้ำช่วงนี้ก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเป็น เดือนเมษายนนะครับ แล้วก็เขื่อนอุบลรัตน์ก็จะเป็นอีกเขื่อนหนึ่งที่ มีปริมาณน้ำกักเก็บ เหลือน้อยที่สุดนะครับ เหลือจากเขื่อนใหญ่อื่นๆในประเทศไทยนะครับ ทุกๆปีก็จะเหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% หรือ 30% อะไรเงี้ยครับ ในขณะที่เขื่อนอื่นอาจจะมีอยู่ถึง 40-50% ของความจุเขื่อนนะครับ แต่บรรยากาศนี่ต้องถือว่าสวยงามนะครับ ที่เราเห็นไกลๆก็จะเป็นเกาะแก่งต่างๆที่ โผล่พ้นมานะครับ ในหน้าแล้งนะครับ เราก็จะเห็น เรือ ของชาวประมงบ้านเป็นแพพักของ ชาวประมงที่หากินอยู่บริเวณเขื่อนนะครับ แต่ว่าใครที่เคยมาก็จะเห็นมี เป็นยอขนาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่กลางแม่น้ำกลางเขื่อนนะครับ ซึ่งเช้าๆมาเราก็จะเจอชาวบ้านนั่งเรือไปยกยอกันนะครับ นี่ครับ อากาศต้องบอกว่าเย็นสบายมากนะครับ เดี๋ยว ยังไงเราเดินไปดู บริเวณ รอบๆกันนะครับ วันนี้ก็จะมีประชาชนที่ เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดก็จะมาจอดรถพักเพื่อถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ที่ให้ถ่ายรูปนะครับ เขียนไว้ว่าอะไรนะ โฮมฮักนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆนะครับ ต้องลองมาเที่ยวดูนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมคิดว่าอากาศดีนะ มันเห็น มุมกว้างหมดเลยนะครับ จุดชมวิวช่องเขาขาด อุทยานแห่งชาติภูเก้า-ภูพานคำนะครับ อุทยานแห่งชาติภูเก้า-ภูพานคำก็อยู่ ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดขอนแก่น นะครับ แล้วก็เป็น บางส่วนของจังหวัดอุดรธานีนะครับ กินพื้นที่ 3 จังหวัดนะครับ ตรงนี้ถึงจะเป็นที่ตั้งของเขื่อนอุบลรัตน์ก็จริงนะครับ แต่ จะมีอุทยาน 2 แห่งอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือ อุทยานแห่งชาติเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ หรือ ที่เราเรียกว่าอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ แล้วก็ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น พื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ ภูเก้านะครับ ภูพานคำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็เดิมเขื่อนอุบลรัตน์ก็คือเขื่อนน้ำพองนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าเป็นอะไร เป็นป้ายติดอยู่ที่บริเวณหน้าผานะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ น่าจะมาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ หากว่าเป็น หน้าหนาวนะครับ เราจะเห็น หมอกตอนเช้าๆนะขึ้นมาจากเป็นไอน้ำที่พุ่งขึ้นมาตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศ สวยงามมากนะครับ บริเวณตรงนี้บริเวณก็จะมีจุดชมวิวก็เป็นมีจุดกางเต็นท์อยู่นะครับ บริเวณอุทยานแห่งชาติ อีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไปให้ดูนะครับ บริเวณ จุดกางเต็นท์แล้วก็จุดชมวิวตรงนั้นนะครับ เราสามารถ นำเต็นท์มากางหรือเป็นที่พักของอุทยานแห่งชาติ นะครับ มีให้เช่านอนเป็นห้องแอร์อะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าตะฮักตะแพงแบ่งปันโนนสังนะครับ อุทยานแห่งชาติภูเก้า-ภูพานคำนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ซึ่งโค้งโค้งมานะครับ เราสังเกตเห็นด้านบนนะครับ แต่เราขึ้นมาจากขอนแก่นนะครับ โอกาสที่เราจะ พุ่งทะลุ ลงเขื่อนไปได้นะครับ ยังไงก็ เรามาเที่ยวมาชมกันดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไป ชมที่พักของอุทยานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีไว้แค่นี้ก่อนนะครับ